สวัสดีครับ บริษัท JJJ LED เสนอ ป้ายนับและแสดงจำนวนการผลิตนะครับผม Target Actual นะครับ ป้ายนี้ก็จะมีโมเดลด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษร เจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็มี Plan แล้วก็ Actual นะครับ ตัวอักษรก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขบรรทัดละ ห้า หลักนะครับก็จะมี สาม หลักแรกก็จะเป็นจำนวนนะครับ นับได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนทับและ สอง หลักด้านหลังก็ตั้งเป็นจำนวนผลิตต่อวัน หรือตัวเลขที่ลูกค้าต้องการจะตั้งเป็นจำนวนที่จะให้แสดงนะครับ บรรทัดสองกับบรรทัดสามก็จะแสดงเหมือนกันนะครับผม ตัวป้ายขนาด สามสิบห้าคูณเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ หนา สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีแป้นกดแบบ สี่ ปุ่มนะครับ Set Next Up Down นะครับ ปุ่ม Set นี้ใช้สำหรับเข้าตั้งค่านะครับ ปุ่ม Next นี้สำหรับบันทึกค่าและไปหลักถัดไปนะครับ ปุ่ม Up สำหรับเพิ่มจำนวนนะครับ แล้วก็ปุ่ม Reset ปุ่ม Down นะครับ ลดจำนวนหรือกดค้างก็จะเป็น Reset นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นใช้งานกันเลยนะครับเมื่อกด Up ขึ้นไปนะครับ ก็จะบรรทัด Actual ใช้เพิ่มลดบรรทัด Actual นะครับจำนวนที่ผลิตได้ เพิ่มไปเรื่อย หรือกดลงมานะครับถัดจากนั้นก็เมื่อลูกค้าต้องการจะ Reset นะครับ ก็กดที่ปุ่ม Reset ค้างไว้นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมถัดจากนั้นเราจะไปเข้าตั้งค่านะครับ ลูกค้าเมื่อกดที่ปุ่มเซตนะครับ ก็จะมีลูกศรเลือกขึ้นมาที่ด้านหน้าของแต่ละบรรทัดนะครับ ว่าลูกค้าจะเลือกแก้ที่บรรทัดไหนนะครับ กดหนึ่งครั้งขึ้นมาที่บรรทัดโมเดลนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ลูกศรชี้ที่บรรทัด Plan นะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ลูกศรชี้ที่บรรทัด Actual นะครับ และกดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะไปชี้ที่ตัวทับด้านหลังของ Plan นะครับและอีกหนึ่งครั้งก็จะชี้ที่เลขทับสองหลักด้านหลังของบรรทัด Actual นะครับ และกดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกมาที่หน้าการใช้งานปกตินะครับผม เราจะมาเริ่มต้น แก้อักษรของบรรทัดโมเดลนะครับ กดเซตหนึ่งครั้งลูกศรชี้ที่บรรทัดโมเดลแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็กด next เข้าไปนะครับ ตัวอักษรก็จะขึ้นติดมาทีละตัว ต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็กด up นะครับ เพิ่มเพิ่มอักษรไปหรือลด กด down นะครับ อักษรก็จะลดลงมา แล้วก็ถัดจากอักษร A ตัวใหญ่ก็จะเป็นเครื่องหมายต่างๆนะครับ แล้วก็จะเจอตัวเลขนะครับ ได้อักษรที่ต้องการแล้วก็กด next เข้าไปนะครับ ก็จะทำการแก้อักษรตัวถัดไปนะครับ ก็จะ next ไปเลยนะครับ ต้องการเว้นว่างนะครับ ก็กด up กับ down พร้อมกันนะครับ ก็จะเว้นไปนะครับ เว้นไป ถัดจากนั้นก็กด next ไว้นะครับ ไม่แก้อะไรนะครับ ไปจนสุดนะครับ พอสุดแล้วก็จะออกมาจากการตั้งค่าบรรทัดโมเดลนะครับ ก็จะอยู่ในโหมดใช้งานปกตินะครับ ถัดจากนั้นลูกค้าก็ต้องการแก้ไขบรรทัด plan ก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เซตอีกหนึ่งครั้งลูกศรมาชี้ที่บรรทัด plan จากนั้นกด next เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขมาทีละหนึ่งหลักให้แก้นะครับ ก็แก้ตามจำนวนที่ต้องการนะครับ กด up อย่างเดียวนะครับ ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ ได้เลขแล้วกด next หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ จากนั้นกด next ก็จะบันทึกและออกมาที่หน้าการใช้งานแล้วนะครับ ส่วนบรรทัด Actual นะครับ ก็สามารถทำการแก้ไขตัวเลขเพื่อตั้งค่าเริ่มต้นได้ครับผมก็เมื่อลูกศรชี้แล้วนะครับ กด next เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขมาให้ใส่ทีละหลักนะครับผมผมก็จะใส่เป็นหนึ่งร้อยครับก็จะปรับ Actual ค่าเริ่มต้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผมก็จะกด up ไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบได้เลขแล้วกด next ไปนะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหกครับผมจากนั้นกด next นะครับ ก็จะบันทึกและออกไปที่โหมดการใช้งานปกติเลยนะครับ ต้องการจะแก้ไขอีกนะครับ ก็กดเซตไปนะครับ เลือกที่ทับด้านหลังนะครับ เลขทับด้านหลัง อ่า มาชี้แล้วเราก็กด next ไปนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นเลขมาแก้ไขทีละตัวนะครับ ลูกค้ากดไปนะครับ แก้เป็นเจ็ดสิบ ถัดจากนั้นก็เพิ่มตัวเลขไปนะครับ เจ็ดสิบห้าครับผม ก็จะบันทึกและออกมานะครับ ตัวล่างก็เหมือนกันนะครับผม ทับของ Actual ก็เหมือนกันนะครับ ชี้ แล้วกด next หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็เพิ่มตัวเลขครับ จากนั้นกด next จากนั้นก็เพิ่มตัวเลขที่ต้องการ จากนั้นก็กด next ได้เลยครับ นะก็จะออกมาที่โหมดการใช้งานปกติเลยนะครับ จากนั้นก็ กด up ไปนะครับ เมื่อ Actual เท่ากับเลขแผ่นนะครับ ตัวเลขแผ่นก็จะกระพริบนะครับ เพื่อให้รู้ว่าถึงจำนวนที่ ตั้งเป้าไว้แล้ว หรือเกินนะครับ ก็จะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ ถอยหลังลงมาครับ ต้องการรีเซ็ตก็ กดค้างนะครับ กดดาวค้างไว้แล้วปล่อยนะครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อบริษัท JJJ LLED ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง สอง ครับ